สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 363 แลกกัน คลื่นกระบี่ชีพจรจงหลิง จางลั่วเฉินยื่นนิ้วกลางของขวามือออกไปเขารวบรวมลมปราณจากทั้งร่างไปที่ปลายนิ้วกลายเป็นคลื่นกระบี่ที่เย็นเยือกแล้วโจมตีไปยังร่างของเสวี่ยหลิงตนหนึ่ง พอปล่อยคลื่นกระบี่ออกไปไอพลังที่เยือกเย็นสายนั้นก็พุ่งออกไปด้วย ที่พื้นกลายเป็นทางน้ำแข็งยาวไปจนถึงหน้าเสวี่ยหลิงตัวนั้น และในตอนที่เสวี่ยหลิงตนนั้นถูกคลื่นแสงจากกระบี่เข้า บนร่างของมันมีอักษรสีเลือดปรากฏออกมาจนเกิดเป็นประกายสีแดงมาขวางคลื่นกระบี่นั้นเอาไว้ เปรี้ยง คลื่นกระบี่โจมตีไปไม่ถึงตัวของเสวี่ยหลิงแต่ว่าพลังโจมตีนั้นกลับทำให้เสวี่ยหลิงลอยออกไปตกไกลถึง10 จ้าง บนร่างของมันถูกน้ำแข็งหนาๆผนึกเอาไว้กลายเป็นภูเขาน้ำแข็งสูง10 กว่าเมตรหนึ่งลูก แล้วไม่สามารถขยับตัวได้อีก และในตอนที่จางลั่วเฉินผ่อนลมหายใจออกมาภูเขาน้ำแข็งนั้นก็สั่นไหวขึ้นและปรากฏอักษรขึ้นหลายตัวแล้วมันก็ปริแตก เสวี่ยหลิงกระโดดออกจากภูเขาน้ำแข็งนั้นแล้วเข้ามาโจมตีจางลั่วเฉินใหม่ ข้าไม่ตายผนึกก็ไม่อยู่หรือว่าจะไม่มีวิธีมารับมือกับเสวี่ยหลิงแล้วจริงๆ แววตาของจางลั่วเฉินเยือกเย็นมาก แล้วเขาก็รีบใช้เขตแดนเวลาและมิติออกมาโดยให้เสวี่ยหลิงทั้ง6ตนนั้นอยู่ในเขตแดนนี้ด้วย ขณะเดียวกันเขาก็ใช้พลังมิติรวมมาที่ฝ่ามือ และตอนที่เสวี่ยหลิงตอนนั้นพุ่งเข้ามาจางลั่วเฉินก็แยกมือทั้งสองข้างออกจากกัน พื้นที่5 เมตรด้านหน้าของเขาปรากฏรอยแยกมิติขึ้นมาแล้วกลืนเอาเสวี่ยหลิงตอนนั้นเข้าไป ไม่นานรอยแยกมิติก็ปิดตัวลงแล้วเสวี่ยหลิงตนนั้นก็หายลับไป พลังมิติแข็งแกร่งมากจริงๆขนาดเป็นเสวี่ยหลิงที่มีพลังป้องกันแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ พอเข้าไปในรอยแยกมิติแล้วก็ยังตาย จางลั่วเฉินถอนหายใจออกมาหนึ่งครั้งเมื่อหาวิธีรับมือเสวี่ยหลิงได้แล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปกลัวพวกมันอีกแล้ว ต่อให้ยังมีอีก5ตัวก็ยังสามารถรับมือได้อย่างสบายเสวี่ยหลิงที่เหลืออีก5ตัวนั้นล้วนแต่ถูกวิธีการของจางลั่วเฉินทำให้ตกตะลึงไปแล้วรีบหยุดลงห่างออกไป10 จางไม่กล้าเข้ามาใกล้ง่ายๆอีก เสวี่ยหลิงเองก็มีสติปัญญารู้ว่าคนไหนหาเรื่องได้คนไหนหาเรื่องด้วยไม่ได้ ในเมื่อพวกเจ้าไม่ยอมเข้ามาโจมตีงั้นข้าจะไปแล้วนะ ไม่กล้ารออีกต่อไปหากว่าราชาเสวี่ยหลิงไล่ตามมาถึงตอนนั้นต่อให้อยากจะไปก็ไปไม่ได้แล้ว จางลั่วเฉินรีบใช้มังกรเงาขี่พายุหิมพานต์ออกมาลมปราณพุ่งออกมาจากในร่างแล้วกลายเป็นเงามังกรลอยขึ้นฟ้าแล้วจากไป <laughs> เสียงหัวเราะของราชาเสวี่ยหลิงดังจากระยะ10 ลี้จนทำให้นกบนต้นไม้ตกใจจนบินหนีกันพลวัน ใบไม้บนต้นไม้ก็ร่วงกราวลงมาที่พื้น หากว่าได้ยินแค่เสียงจริงๆแล้วเสียงของราชาเสวี่ยหลิงไพเราะน่าฟังมากแต่ว่าในน้ำเสียงนั้นกลับแฝงไปด้วยไอความเย็นที่น่ากลัวและพลังที่แข็งแกร่ง รอบๆป่ามีลมปราณสายหนึ่งปั่นป่วนขึ้นมาแล้วม้วนเอาตัวของจางลั่วเฉินเข้าไป ร่างของเขาลอยขึ้นไปบนฟ้าอย่างควบคุมไม่อยู่ แย่แล้วทำไมราชาเสวี่ยหลิงถึงได้ตามมาเร็วขนาดนี้ได้ จางลั่วเฉินพยายามควบคุมร่างของตัวเองแล้วใช้ลมปราณรวบรวมไปที่ปราณกระบี่พางฟันออกไปทำให้พลังที่ปั่นป่วนนั้นแยกออกแล้วพุ่งออกไป สวบ ทันใดนั้นฝ่ามือปราณโลหิตขนาดใหญ่ข้างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศแล้วจับไปที่จางลั่วเฉิน ฝ่ามือปลาโลหิตนั้นยาวถึง20กว่าเมตรมีลักษณะเหมือนกับผืนเมฆสีเลือดที่กดทับลงมา อยู่ต่อหน้ามือขนาดใหญ่อันนั้น ร่างของจางลั่วเฉินดูเล็กราวกับมดสลายไปซะ จางลั่วเฉินใช้นิ้วจับเป็นเคล็ดกระบี่แล้วใช้พลังขั้นกระบี่ใจรู้กันควบคุมให้กระบี่โบราณเฉินหยวนลอยออกไปจากมือ กลายเป็นแสงแล้วโจมตีลงไปยังมือสีเลือดขนาดใหญ่นั้น กระบี่โบราณเฉินหยวนกลับไม่สามารถแทงทะลุมือนั้นไปได้แต่กลับถูกมือนั้นขวางเอาไว้และค่อยๆลอยกลับมาด้านหลังแสงจากกระบี่อ่อนลงเรื่อยๆจางลั่วเฉินรีบเก็บกระบี่โบราณเฉินหยวนกลับมาจากระยะ100 เมตรกลางอากาศให้ลงมาที่พื้น มีเสียงดังตุ้มขึ้นพลังโจมตีที่แข็งแกร่งทำให้พื้นแยกออกจากกัน เขาเพิ่งจะลุกขึ้นยืนได้และอยากจะหนีไปให้ไกลๆแต่กลับพบว่าราชาซิวหลิงได้มายืนด้านหน้าของเขาแล้วเขาแทบจะชนร่างของนางอยู่แล้ว ตอนนี้ใบหน้าของจางลั่วเฉินห่างกับใบหน้าของราชาซิวหลิงไม่ถึง1 ฉุน จมูกของทั้งสองคนแทบจะอยู่ชิดกันจางลั่วเฉินสามารถเห็นเงาของตัวเองในดวงตาของราชาซิวหลิงได้อย่างชัดเจน ดวงตาทั้งคู่ของนางสวยงามมากขนตายาวเป็นแพรดวงตาขาวก็ขาวราวกับหิมะส่วนตาดำก็เป็นประกายราวกับอัญมณี และดวงตาคู่สวยอย่างนี้กลับเต็มไปด้วยไอดวงตาฆ่าฟันจนทำให้คนหนาวไปถึงกระดูก อยู่ดีๆร่างของจางลั่วเฉินก็แข็งราวกับกลายเป็นหิน ไม่นานจางลั่วเฉินก็รีบโคจรลมปราณแล้วตบฝ่ามือออกไปอย่างหน้าอกของราชาซิวหลิง พี่เฉินจะไปจับอะไรของเขาน่ะ แต่ว่าจางลั่วเฉินเพิ่งจะตบฝ่ามือออกไปข้อมือของเขากลับถูกซิวหลิงจับเอาไว้ทั้งสองข้างชีพจรถูกผนึกลงพลังฝ่ามือที่แข็งแกร่งนั้นก็ย้อนกลับเข้ามาในพริบตา ลมปราณถูกกั้นพลังฝ่ามือย้อนกลับ ฝ่ามือเมื่อกี้นี้ก็เหมือนกับจางลั่วเฉินตบฝ่ามือใส่ตัวเองทั้งร่างเจ็บปวดไปหมดโชคยังดีที่ทะเลปราณของเขามีรอยประทับเทพไม่อย่างนั้นแค่อาศัยแรงย้อนกลับเมื่อกี้ก็คงจะทำให้ทะเลปราณของเขาเสียหายหนักแล้ว
จางลั่วเฉิน ข้าได้กลิ่นมังกรจากร่างของเจ้า เจ้ากลืนเลือดมังกรลงไปหรือ เลือดของเจ้าน่าจะอร่อยมาก
ราชาซิวหลิงยืนอยู่หน้าจางลั่วเฉินริมฝีปากแดงราวกับเลือดนั้นก็อ้าออกจนเผยให้เห็นฟันขาวที่เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบด้านใน หากว่ามองให้ละเอียดแล้วจะพบว่านางกลับมีเขี้ยวยาวเล็กๆและแหลมอยู่สองอัน ทันใดนั้นราชาเซวหลิงก็ก้มลงมาอย่างรวดเร็วลงไปกัดที่คอของจางลั่วเฉิน ชึก เขี้ยวยาวๆสองอันนั้นแทงเข้าไปในผิวของจางลั่วเฉินแล้วเริ่มดูดเลือดในร่างของจางลั่วเฉิน แค่พริบตาเดียวจางลั่วเฉินก็รู้สึกว่าเลือดจำนวนมากในร่างไหลออกไป เขาหน้ามืดและเริ่มจะตาลายไม่ได้การแล้วยังไงก็ต้องใช้วิชาลับนั้นออกมา ในแววตาของจางลั่วเฉินปรากฏความเยือกเย็นขึ้นและเขาก็พลิกมือไปกอดเอวบางๆของราชาซิวหลิงเอาไว้แล้วโถมตัวไปข้างหน้าดันราชาซิวหลิงไว้ด้านล่างของตัวของเขา วิชาลับนั่นก็คือเคล็ดเรียกวิญญาณ ที่ราชาซิวหลิงร้ายกาจได้ขนาดนี้นั้นก็เพราะว่านางได้หลอมรวมแสงครึ่งเซียนที่ครึ่งเซียนจินอินทิ้งเอาไว้ และแสงครึ่งเซียนที่ว่าจริงๆแล้วก็คือพลังที่แปรเปลี่ยนมาจากวิญญาณของครึ่งเซียน หากว่าอยากจะดูดเอาแสงครึ่งเซียนไปร่างของจอมยุทธจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงกับร่างของครึ่งเซียนนั้นถึงจะได้ จางลั่วเฉินหลอมรวมเลือดครึ่งเซียนของเซียนจินหวินไป แน่นอนว่ายิ่งสามารถเชื่อมโยงกับครึ่งเซียนได้มาก จางลั่วเฉินรีบใช้วิชาลับออกมาแล้วให้วิญญาณยุทธใช้เคล็ดเรียกวิญญาณขณะเดียวกันเขาก็รีบลงมือจี้ไปที่กลางหน้าผากของราชาเซียวหลิง เก็บ จางลั่วเฉินกล่าวออกมาอย่างยากลำบาก ร่างของราชาเซียวหลิงสั่นสะท้านราวกับถูกสายฟ้าฟาดและหยุดดูดเลือดของจางลั่วเฉิน แสงสว่างที่หน้าผากของนางร้อนขึ้นมา พลังของแสงครึ่งเซียนไหลไปมาในทะเลปราณของนางไม่หยุด สวบ ทันใดนั้นนางก็เหมือนว่าจะไม่สามารถควบคุมแสงครึ่งเซียนได้แล้ว แสงครึ่งเซียนก็ลอยออกมาจากทะเลปราณเข้าไปที่นิ้วมือของจางลั่วเฉินและเข้าไปทะเลปราณของจางลั่วเฉิน วิญญาณยุทธของจางลั่วเฉินกำลังดูดซึมแสงครึ่งเซียน แค่เวลาไม่นานวิญญาณยุทธที่ก่อนหน้านี้ถูกนาฬิกาพิฆาตวิญญาณจนได้รับบาดเจ็บก็ฟื้นฟูกลับมาและยังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หากว่าจางลั่วเฉินสามารถดูดเอาแสงครึ่งเซียนได้หมดวิญญาณยุทธของเขาก็จะสามารถขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับครึ่งเซียนได้ในระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าจางลั่วเฉินเพิ่งจะดูดเอาพลังของแสงครึ่งเซียนไปได้แค่เล็กน้อย ราชาเซียวหลิงก็อาศัยการฝึกฝนที่แข็งแกร่งของนางดิ้นหลุดจากการควบคุมของจางลั่วเฉิน เปรี้ยง ราชาเซียวหลิงโจมตีเข้าใส่หน้าอกของจางลั่วเฉินจนทำให้เขาลอยออกไป จางลั่วเฉินใช้เคล็ดวิชาเรียกวิญญาณออกมา ทำให้พลังแสงครึ่งเซียนในร่างของนางปั่นป่วน พลังที่แข็งในร่างของนางกำลังเดือดพล่านอย่างบ้าคลั่งจนทำให้นางไม่สามารถควบคุมได้ พอตบฝ่ามือออกไปแล้วนางก็ไม่สามารถจะขยับร่างได้อีกแล้วได้แต่ต้องพยายามกดแสงครึ่งเซียนในร่างไม่ให้ปั่นป่วน ราชาเซียวหลิงปิดตาลงและขมวดคิ้วพลางกล่าวว่า
รีบพาข้าจากไปเร็ว
เซียวหลิงทั้งห้าตนนั้นเห็นราชาเซียวหลิงเหมือนจะถูกมนุษย์คนนั้นทำให้บาดเจ็บก็ตกใจขึ้นมาและรีบแบกราชาเซียวหลิงเข้าไปในป่าลึก หมอกสีแดงที่หนาทึบค่อยๆสลายไป ตุบ จางลั่วเฉินร่วงลงมาจากฟ้าแล้วตกลงไปที่พื้นอย่างแรงจนเกือบจะหมดสติไปโชคยังดีที่มีไข่มุกมังกรคุ้มครองกายไม่อย่างนั้นฝ่ามือเมื่อกี้ของนาง ต่อให้ร่างไม่ทะลุอวัยวะภายในทั้งห้าคงแตกหมดแน่จางลั่วเฉินปีนขึ้นมาจากพื้นแล้วกินยารักษาอาการบาดเจ็บลงไป1เม็ด จากนั้นก็รีบโคจรลมปราณเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ เมื่อกี้ตอนที่ราชาเซียวหลิงตบฝ่ามือมาจางลั่วเฉินก็รีบกระตุ้นพลังของไข่มุกมังกรขึ้นมาต้านการโจมตีของนางเอาไว้ถึงได้สามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยามอาการบาดเจ็บของจางลั่วเฉินก็ฟื้นฟูขึ้นมาประมาณ3ส่วน เพราะว่าเขากังวลว่าราชาเซียวหลิงจะกดพลังแสงครึ่งเซียนไว้ได้แล้วกลับมาใหม่ ดังนั้นจางลั่วเฉินก็รีบลุกขึ้นแล้วจากไปอย่างรวดเร็วไม่กล้าอยู่ตรงนี้ต่อไปอีก หนีไปได้ประมาณ300ลี้จางลั่วเฉินก็ไปจับเอาสัตว์ป่าขั้นที่2ตัวหนึ่งมาคือนกอูบราชสีห์มาเป็นสัตว์พาหนะเขานั่งอยู่บนหลังของมันรักษาตัวไปแล้วรีบกลับไปที่เขาเทียนหมอไปด้วย จากสถานการณ์ของเขาในตอนนี้ไม่สามารถไปที่ประเทศวินอูได้ ถ้าทำอย่างนั้นจะต้องถูกราชาเซียวหลิงฆ่าเอาแน่ จากความสามารถของราชาเซียวหลิง เกรงว่าคงมีแค่เมืองเทียนหมอเท่านั้นที่นางไม่กล้ามา ดังนั้นจางลั่วเฉินถึงได้ตัดสินใจกลับไปที่เมืองเทียนหมอทางที่ดีต้องไปเชิญเลยจิ้งอาจารย์ของเขา และยืมกำลังของเขาเพื่อไปจัดการราชาเซียวหลิงโดยเร็ว เพื่อไม่ให้ราชาเซียวหลิงหลอมรวมพลังแสงครึ่งเซียนได้หมด และกลายเป็นปีศาจดูดเลือดครึ่งเซียน ราชาเซียวหลิงดูดเลือดในร่างของข้าออกไปประมาณ2ส่วน แต่ว่าข้ากลับสามารถดูดแสงครึ่งเซียนในร่างของนางได้แค่1 ใน 100แต่ว่าหากพูดจริงๆแล้วก็ยังนับว่าได้กำไรอยู่ จางลั่วเฉินกินซิเวียตันลงไป1เม็ดหวังว่าจะหลอมรวมซิเวียตันและฟื้นฟูปราณโลหิตโดยเร็ว ถึงแม้ว่าจะเสียเลือดไปถึง2ส่วน แต่ว่าจากการฝึกฝนของจางลั่วเฉินในตอนนี้ ก็ยังนับว่ายังทนไหวอยู่ อย่างมากก็อ่อนแอไปแค่พักหนึ่ง และไม่นานก็จะฟื้นฟูกลับมาได้ พลังแสงครึ่งเซียน1 ใน 100กลับนับว่าเป็นพลังที่มหาศาลมาก ขอแค่จางลั่วเฉินสามารถหลอมรวมแสงครึ่งเซียนได้หมด ก็จะสามารถทำให้วิญญาณยุทธแข็งแกร่งขึ้นไปอีกแน่นอน แสงครึ่งเซียนนั้นก็เหมือนกับหมอกสีขาวที่ลอยอยู่ทะเลปานของจางลั่วเฉินหลอมรวมแสงครึ่งเซียนน่าจะสามารถทำให้พลังสมาธิของข้าไปถึงขั้นที่40ได้ ถึงตอนนั้นข้าก็จะสามารถใช้พลังโจมตีพลังสมาธิ เบิกฟ้า คำนวณเป็นตาย เรียกลมเรียกฝน และสามารถพยากรณ์ได้ ตอนนี้พลังสมาธิของจางลั่วเฉินอยู่ในขั้นที่ 39 ขาดอีกแค่ขั้นเดียวก็จะไปถึงขั้นที่ 40 อาศัยพลังแสงครึ่งเซียน1 ใน 100นี้ จะต้องสามารถทำให้พลังสมาธิก้าวหน้าไปได้อีกก้าวแน่ และยังมีโอกาสมากที่จะไปถึงขั้นที่ 40 พลังสมาธิหากว่าไปถึงขั้นที่ 40 แล้วจอมยุทธก็จะก้าวไปสู่ขั้นที่ลึกลับขั้นหนึ่ง พลังที่น่าอัศจรรย์หลายอย่างล้วนแต่สามารถใช้ได้ แค่คิดก็ตื่นเต้นมากแล้ว แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ